สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องที่ปรึกษาของแจ็คในแบบยุค New Normal ครับ ในสถานการณ์วันนี้เองเรื่องของโรคเลยทำให้โลกต้องเปลี่ยนไปครับ วันนี้ผมมีครูขอปรึกษาท่านหนึ่งครับ เดินทางมาไกลมาเพื่อขอคำปรึกษาในห้องที่ปรึกษาของเราครับ ต้อนรับนะฮะครูยิ้มสิริมาโพธิจักรครับ สวัสดีครับ ครูที่ปรึกษาของเราในวันนี้ครับ ต้อนรับครูใหญ่วิเชียรชัยบังครับ สวัสดีครับครูใหญ่คร
สัวัสดีครับ
บ เอาล่ะ อธิบายทั้งคุณครูใหญ่และก็ครูยิ้มก่อนเลยนะครับว่าเรามีเวลา ยี่สิบ นาที
ค่ะ
ใน ยี่สิบ นาทีห้องที่ปรึกษาของผมเนี่ยถามอะไรก็ได้ให้คลี่คลายข้อสงสัยในหัวใจ แต่ถ้าจบ ยี่สิบ นาทีแล้วหมดเวลานะ
ค่ะ
ครูยิ้มพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
ครูใหญ่ครับ ครูใหญ่พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
เอาล่ะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะฮะ ยี่สิบ นาทีเป็นของครูยิ้ม เริ่มครับ
ค่ะคุณครูใหญ่คะก็คือคุณครูยิ้มเนี่ยในมุมของทั้งเป็นคุณครูด้วยแล้วก็เป็นผู้ปกครองด้วยนะคะในแต่ละวันในช่วงสถานการณ์นี้ก็จะมีผู้ปกครองที่จะเหมือนกับปรึกษาทั้งทางไลน์ทางส่วนตัวอย่างเงี้ยค่ะว่า
อืม
เราจะสามารถสร้างเด็กๆของเราให้เป็นเหมือนกับเป็นนักเรียนรู้หรือว่าให้เกิด self directed learning ได้ยังไงบ้างคะแล้วก็ควรสร้างในตั้งแต่เริ่มเริ่มตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะแล้วในบทของคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูเนี่ยค่ะเราควรทำอย่างไรบ้างคะ
ก็ต้องต้องถามคืนกลับหน่อยว่าทำไมถึงสนใจ Self Directed Learner ทำไมต้องการอยากให้ผู้เรียนเป็นผู้เรียนรู้
ในในมุมของคุณครูเราก็เรามีความเชื่อว่าเหมือนกับถ้าผู้เรียนเขาสามารถที่จะกระหายอยากเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองมันเป็นคุณสมบัติที่จะติดตัวเขาไปตลอดเลยก็คือสามารถที่จะไปอยู่ที่ไหนแล้วก็เรียนรู้ได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะเราเลยอยาก เห็นว่าประเด็นนี้สำคัญอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอยากจะชวนคุณครูใหญ่คลี่คลายค่ะ
ที่จริงแล้วนั้นในความสนใจของหลักสูตร คือความฝันของหลักสูตรใหม่เนี่ยหลักสูตรฐานสมรรถนะเนี่ยก็กำหนดไว้ผู้เรียนที่คาดหวังข้อหนึ่งก็คือเป็นผู้เรียนรู้แล้วก็เป็นผู้เรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ ทีนี้ครูยิ้มคงสนใจว่าแล้วจะทำยังไงประมาณนี้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สถานการณ์ในอนาคตในโลกเนี่ยมันจะเจอปัญหาเราจะเจอปัญหาสารพันนะครับสารพัดทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วสิ่งที่เราจะตอบสนองต่อปัญหาเหล่านั้นได้จะต้องเป็นผู้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องและเป็นผู้เรียนรู้อย่างแท้จริงนะครับ
ครับ
ทีนี้ เราก็มองมามองสองสองอย่างนะโครงสร้างก่อนโครงสร้างที่เป็นอยู่ตอนนี้เอื้อหนุนให้เด็กเป็นผู้เรียนรู้จริงหรือเปล่า แล้ว แต่พื้นฐานของเด็กจริงๆเนี่ยต้องถูกสร้างให้มี อี เอฟ พอสมควรนะครับ ให้มีความมีทักษะสมองที่จะสามารถที่จะตั้งตั้งเป้าหมาย คิดริเริ่มตั้งเป้าหมาย มุ่งเป้าหมาย แล้วก็ค้นหาวิธีมีความคิดยืดหยุ่น พวกนี้ต้องปูทางมาพอสมควรนะอยู่ๆเราจะมาจัดการแค่โครงสร้าง โดยเฉพาะโครงสร้างที่จัดการเรียนการสอนแบบที่ ลำปลายมาศพัฒนากำลังทำอยู่ก็คือเรื่องให้จาก School Base ไปเป็น Child Base การออกแบบโครงสร้างจาก School Base เป็น Child Base เนี่ยไม่แปลว่าละทิ้งโรงเรียนนะแต่ให้ความสำคัญกับผู้เรียนมาก ที่ผู้เรียนเนี่ยต้องค้นหาเป้าหมายของตัวเองให้ได้ รู้จักวิธีที่ตั้งเป้าหมายเพื่อนำไปสู่เป้าหมายของตัวเองให้ได้ รู้วิธีค้นหามัน แล้วก็ที่สำคัญมากคือรู้วิธีที่ตรวจสอบว่าตัวเองนั้นไปสู่ทิศทางของเป้าหมายหรือเปล่า รู้วิธีตั้งคำถามที่ตรวจสอบตัวตัวเองอยู่ตรงไหน แล้วจะต้องทำยังไงต่อ พวกนี้ก็เป็นเครื่องมือที่เราทำได้ ก็คือจัดการโครงสร้างซะ โครงสร้างที่สนองต่อผู้เรียนเนี่ยได้หลายรูปแบบนะครับ ทั้งที่โรงเรียนและอยู่บ้าน วันอยู่บ้านก็ต้องจัดการโครงสร้างอะไรบางอย่าง เพื่อให้ผู้เรียนได้เป็นผู้เรียนรู้ แล้วก็จัดการเรื่อง mindset mindset ก็คือความเชื่อที่ว่าผู้เรียนต้องมาโรงเรียนเท่านั้น ถึงจะได้เรียน ถึงจะนับเวลาเรียนให้ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ โลกปัจจุบันเนี้ยทุกคนเข้าถึงการเรียนรู้ได้หมด แต่การเรียนรู้ที่มีความหมายมันต้องเริ่มจากผู้เรียนนะตั้งเป้าหมายสำหรับตัวเอง ว่าเขาจะเรียนรู้สิ่งนี้ไปทำอะไร
อืมอาจารย์ครับ อธิบายมา ผมบอกบอกเลยว่า โอ้โห คือ เนื้อหามันมันมันชัดเจนมากในโลกยุคปัจจุบัน แต่ผมแอบสงสัย ไม่ไม่รู้คุณครูสงสัยเหมือนกันหรือเปล่านะครับ ว่าปัญหาปัญหาหลักเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของคุณครูที่อยู่ในโรงเรียน ถ้า ถ้าครูใหญ่บอกแบบนี้ปัญหาหลักอยู่ที่ผู้ปกครองด้วย แต่ปัญหาสำคัญเลยคือผู้ปกครองโตในโครงสร้างเก่าครับ ไม่เคยเรียนรู้โครงสร้างใหม่ที่คุณครูเนี่ยเข้าใจแบบนี้เหมือนกัน แล้วมีวิธีการสื่อสารไหมเพราะว่าผู้ปกครองบางคนก็กำแพงสูงเหลือเกิน จะเจาะกำแพงยังไง เพื่อให้เกิดสิ่งเหล่านี้เป็นโครงสร้างใหม่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของเด็กทั้งที่โรงเรียนแล้วก็ในบ้านของตัวเองฮะครูใหญ่ฮะ
หน้าที่ของโรงเรียนหรือครูอีกบทบาทหนึ่งก็คือสร้างขอบผู้ปกครองนะ
อ่า
Community of Practice
ครับ
เพราะผู้ปกครองเองเนี่ยเขามีความอัดอั้นและมีความไม่เข้าใจหลายเรื่อง แต่เมื่อไหร่ที่ได้แชร์กันนะได้แชร์กันอย่างอย่างมีความหมายนะแชร์กันในปัญหาเดียวกันเนี่ยเราจะพบว่าโน้ตฮาวบางตัวที่มีอยู่ในผู้ปกครองบางคนเนี่ยสามารถใช้ได้กับอีกบางคนเลย
โอ้จริงฮะ อืม อืม
แล้วในที่สุดเนี่ยการการแชร์กันแบบนี้มันคือการ educate กันและกันไง
อืม
มันคือการเรียนรู้และทำให้มนุษย์เริ่มเปลี่ยน mindset เริ่มเปลี่ยนความเชื่อว่าที่จริงแล้วเนี่ยความเชื่อที่ว่าการใช้โรงเรียนเป็นฐานอย่างเดียวนะไม่พอหรอก
ครับ
การที่ปกครองต่างหากที่เท่าทันกับสถานการณ์โลกกว่าแล้วมาร่วมกันที่จะสร้างองค์ประกอบสร้างโครงสร้างให้ผู้เรียนได้มีโอกาสเข้าถึงการเรียนรู้นั้น
อ่า
ขอบผู้ปกครองจึงเป็นเครื่องมือหนึ่งที่สำคัญมากที่ทำให้ผู้ปกครองได้เรียนรู้ร่วมกันได้ดีๆนะครับ
ต้องสร้างร่วมกัน ต้องปรับจูนเข้าหากันนะฮะผู้ปกครองเองที่ฟังอยู่ตรงนี้เองก็ต้องต้องเข้าใจวิธีการด้วยนะครับว่ามันเปลี่ยนไปแล้วนะฮะมาร่วมกันเปลี่ยนเพื่อเพื่อลูกๆของเราดีกว่า
ค่ะ
คุณครูครับประเด็นแรกของเราครูยิ้มครับ ชัดเจนไหมฮะ Self Directed Learning
ขอเพิ่มอีกนิดนึงได้ไหมคะครูใหญ่มีมีประเด็นคำถามก็คือ
เชิญครับเชิญครับ เชิญครับ
ถ้าเกิดคุณครูใหญ่อยากจะให้ข้อเสนอแนะให้คุณครูนะคะในฐานะที่ต้องทำงานกับผู้ปกครองเนี่ยค่ะครูใหญ่มีประเด็นไหนไหมคะที่จะเป็นจุดมองจุดจ้องมองให้คุณครูได้ทำงานกับผู้ปกครองที่ชัดเจนขึ้นค่ะ
คือผู้ปกครองเน่ะเขามีความรักในตัวผู้เรียนแต่ก็มืดบอดในวิธีการ
อืม
สิ่งที่ผู้ครูสามารถทำได้คือการที่จะพยายามที่จะหยิบยื่นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนเนี่ยกับผู้ปกครองให้มากที่สุด
ครับ
วิธีนี้ก็เราสามารถส่งผ่านได้ด้วยช่องทางการสื่อสารหลายช่องทางแล้วพอเขาได้เครื่องมืออาจจะมีทางเลือกหลายเครื่องมือนะครับ
ครับ
ซึ่งซึ่งขณะที่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะพอที่จะรับมือไหวเช่นเครื่องมืออะไรเช่นมือการตั้งคำถามใช่ไหม
อืม
เครื่องมือการ feedback จะ feedback เด็กยังไงให้เด็กยังมีพลังในการที่จะเรียนรู้ต่ออยู่ เครื่องมือในการที่จะ ชวนเด็กได้ประเมินตัวเองเรื่องนี้สำคัญมากนะครับผู้ปกครองไม่ได้มีหน้าที่ในการประเมินนะแต่ต้องมีนะเป็นมีเครื่องมือที่จะชวนให้ผู้เรียนสามารถประเมินตัวเองได้ว่าตัวเองนะไปถึงเป้าหมายหรือยังและต้องทำอย่างไรติดขัดอะไร แล้วก็ที่เขาต้องการ feedback คือบางทีเนี่ยที่เขาไปต่อไม่ได้เขาต้องการข้อมูลบางชุดเพิ่มขึ้นเท่านั้นเองต้องการกำลังใจบางอย่างจากผู้ปกครองเท่านั้นเองนะครับไอ้เครื่องมือพวกนี้ทั้งชุดถ้าครูได้หยิบยื่นให้และฝึกฝนให้นิดหน่อยผ่านขอบนะผ่านขอบผู้ปกครองเนี่ยเขาก็จะรับมือได้พอสมควรเลยนะครับ
อืม
ค่ะ
ในในประเด็นนี้กลายเป็นผมฟังแล้วโอ้โห ครูเนี่ยรับบทหนักสองเท่าเลยนะครับ สมัยก่อนสื่อสารกับเด็กก็เหนื่อยแล้วนะฮะวันนี้เองต้องสื่อสารร่วมกับผู้ปกครองด้วยนะครับโอ้โหโหนะฮะอ้าวโอเคเป็นเรื่องครูยิ้มผมก็อินตัวเองเกินไปครูยิ้มครับ
ยังมีคำถามหนึ่งครูใหญ่ยังไม่คลี่ได้ไหม
ยังไม่คลี่ใช่ไหมครับได้แต่ผมทวนก่อนนะครับตอนนี้เกือบสิบนาทีแล้วนะฮะที่ใช้เกือบครึ่งทางแล้วครูเองครับนะฮะพร้อมไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะคุณครูใหญ่พอจะมีประเด็นไหนที่จะยกตัวอย่างไหมคะว่าข้อมูลหรือว่าข้อความที่เราควรจะคุยกับลูกๆในการให้ feedback หรือว่าให้ข้อมูลป้อนกลับนะคะที่ทำให้รู้สึกลูกรู้สึกว่าเออเกิด self เกิดความรู้สึกว่าไม่ถูกจี้ไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวนะฮะอันนี้จะถามในมุมคุณแม่แล้วใช่ไหมฮะ
ทั้งคุณแม่และคุณครูเลยค่ะในมุมสองค่ะ
อ๋อ ว่าจะคุยกับลูกยังไง
ทั้งคุณครูด้วยคุณแม่ด้วยค่ะ
อ่า
เวลาเรา feedback อะค่ะเวลาเราให้ข้อมูลป้อนกลับ
อ่า
ไม่ไม่ใช่การ judge หรือไม่ใช่การว่า
อ่า
ทำไมไม่เสร็จทำไมอันนี้ไม่สวยเราจะมีวิธีการที่จะสื่อสารยังไงให้ทั้งคน
เพราะลูกบางคนเนี่ยก็อาจจะยังไม่รู้ว่าที่ครูให้ทำอย่างนั้นหรือผลการเรียนรู้ที่สุดท้ายแล้วต้องการเป็นอะไรเขาไม่เคลียร์ เขาต้องการ feedback อันนี้ อันที่สองก็คือเขาต้องการรู้ว่าเขาอยู่ตรงไหน แล้วก็อันที่สามเขาต้องการรู้ว่าเขาต้องทำยังไงเพื่อจะไปสู่เป้าหมายนั้นแต่ทั้งหมดนั้นต้องเป็นการชวนคุยและให้เด็กเป็นคนรู้เองนะครับไม่ใช่เราเป็นคนบอกว่าเป้าหมายอยู่ตรงนี้นะและต้องทำอย่างนี้นะอย่างนั้นไม่ใช่การ feedback นะครับแล้วก็เป็นวิธีการสอน ยัดใส่แล้วในที่สุดเด็กก็จะไม่ได้รางวัลที่สมองควรจะให้
อืม เอาละครับเลยสิบนาทีแล้วครับ
ค่ะ
ครูยิ้มครับประเด็นนี้
เคลียร์ค่ะ
เคลียร์เอาละถ้าเคลียร์แล้วยังมีอีก
ใช่ค่ะมีอีก
ครูยิ้มครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะก็อยากจะปรึกษาคุณครูใหญ่อีกประเด็นหนึ่งนะคะว่า ในบทบาทที่เราเป็นทั้งคุณครูด้วยเป็นผู้ปกครองด้วยอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีวิธีการที่จะเตรียมการสนับสนุนหรือว่า support ลูกๆของเราอย่างไรบ้างคะ
ที่จริงแล้วเนี่ยผู้เรียนเนี่ยเขาคือเขาต้องการที่จะสำรวจโลก เขาต้องการอิสระในการสำรวจโลกเพื่อจะเข้าใจโลกแท้จริงนะครับ แล้วในที่สุดถ้าเขาเข้าใจโลกรอบตัวเขาแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจตัวเอง เพราะการที่เขาจะกลายเป็น self-directed learner ได้เป็นนักสำรวจโลกที่เป็นอิสระจริงๆเนี่ยเขาต้องมีสายสัมพันธ์ที่มั่นคง คือหันกลับมาทีไรเจอแม่เจอแม่กำลังยิ้มให้เจอพ่อกำลังให้กำลังใจ สิ่งนี้เป็น สิ่งที่ support ลูกให้เป็นนักสำรวจโลกที่ดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็เป็น ทำลำดับที่สองคือเรื่องการให้ feedback ที่ดีการชวนสนทนาเพื่อให้ feedback แต่ไม่ใช่สั่งนะครับเป็นชวนสนทนาเพื่อให้เขาเข้าใจสามเรื่องก็คือเขาเห็นเป้าหมายชวนสนทนาให้เขาเห็นเป้าหมายชวนสนทนาให้เขาเห็นว่าตัวเองอยู่ตรงไหนแล้วก็ชวนสนทนาให้เขาค้นหาวิธีแล้วก็ให้เขานำไปสู่การ ทำวิธีนั้นไปเลยนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ ที่ผมว่ามันสำคัญแต่ไอ้เรื่องโครงสร้างเล็กๆน้อยๆที่มีอยู่ในบ้านก็จำเป็นเราควรจะมีโครงสร้างในเมื่อเขาเป็นนักสำรวจเครื่องมือในการสำรวจมีอะไร ถ้าในโลกปัจจุบันนี้ก็แน่นอนก็คงต้องมีพวก สิ่งสำรวจในโลกออนไลน์ด้วยเครื่องหมายเครื่องมืออื่นๆที่เขาจะสามารถสำรวจโลกจริงได้ด้วยนะครับ
ค่ะ
เคลียร์ไหมครับประเด็นนี้
เพิ่มได้ไหมคะ
เพิ่มได้ครับเพราะผมเองก็อยากเพิ่มเหมือนกันครับ
ค่ะครูครูใหญ่คะอย่างเช่นน่ะ มีบางครอบครัวที่มาปรึกษาครูยิ้มเองแล้วครูยิ้มก็ยังไม่ได้คลี่คลายมากก็คือจะมีกรณีอยู่สองกรณีบางครอบครัวมองว่าเราควรจะให้การเรียนรู้ลูกด้วยการส่งไปเรียนพิเศษเยอะๆค่อยจะเกิด self directed learner นะคะหรือบางครอบครัวมองว่าเราต้องทำให้ลูกเราว่างสิเขาค่อยจะมีเวลาที่จะสำรวจแล้วก็อยากเรียนรู้เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเอง
ส่งเขาไปเรียนเป็นความรู้ของใคร ของหยิบยื่นให้อันนั้นมีความหมายต่อการใคร่ครวญเพื่อจะต่อจิ๊กซอว์สิ่งนั้นไปกับไปกับโลกข้างนอกมนุษย์ต้องการเวลาในการคิดนะครับไม่ใช่แค่ยัดข้อมูลเข้าไปเพราะตัวสำคัญที่สุดของการเรียนรู้เราต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นที่ frontal lobe มันก็จะกระทำไปสู่การเกิดสมรรถนะไม่ได้ มันแสดงออกเป็นการกระทำที่ถูกที่ถูกทางไม่ได้การอยู่นิ่งๆบางทีก็ช่วยทำให้สมองส่วนหน้าได้คิดนะครับ
คลี่คลายมากเลยค่ะคุณแจ็ค
ได้อยู่นะฮะโอ้แต่เป็นคำถามที่ดีมากๆเลยครับ
ได้ค่ะ ค่ะมีประเด็นสุดท้ายที่อยากจะปรึกษาคุณครูใหญ่นะคะก็คือในมุมของเป็นคุณครูเนี่ยค่ะจะมีเคสที่หลากหลายในแต่ละชั้นเรียนหนึ่งไม่ต่ำกว่าสามสิบคนใช่ไหมคะชั้นหนึ่งมีประมาณถึงสองถึงสามคนเนี่ยค่ะที่คุณครูก็พยายามทำงานกับตัวผู้ปกครองเองตัวเด็กเองแล้วแต่ผู้ปกครองไม่สามารถที่จะ support หรือว่าสนับสนุนได้คุณครูก็เตรียมการไว้ดีแล้วล่ะเพียงแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นนะคะพัฒนาการของอ่าพี่ๆหรือว่าเด็กนักเรียนคนนั้นนะไม่ดีขึ้นเลยคุณครูใหญ่พอจะมีคำแนะนำไหมคะ
คือในบางรายเนี่ยผู้ปกครองก็อาจจะยากลำบากในการที่จะดูแลอยู่แล้วนะครับทำหากินด้วยเพราะในบางเคสจริงๆเราก็ต้องเอ่อ ว่าวางเป้าหมายไว้ระดับต้นๆก็คืออย่างน้อยเขาอยู่อย่างปลอดภัยก่อน หลังจากนั้นเนี่ยพอเขาอยู่เราเช็คดูแล้วเขาอยู่อย่างปลอดภัย เราก็ควรให้ skill ที่สำคัญเป็นระดับต้นๆก่อน อย่างเช่น literacy ทั้งหลาย การอ่านออกเขียนได้ การคิดเป็นพวกนี้ครับ ซึ่งอาจจะต้องออกแบบเป็นโปรแกรม ไอ พี เป็น individual program เฉพาะเด็กคนนั้น แล้วก็ไล่เลียงให้ได้แค่ ตัว literacy พื้นฐานก่อน อย่าไปพึ่ง อย่าพึ่งเอาเรื่องของความรู้ใหญ่ๆ ซึ่งอาจจะทำให้ ตัวเขาเองเนี่ยไม่ประสบความสำเร็จในการเรียน เพราะการไต่ระดับความสำเร็จในการเรียนมีผลต่อความอยากเรียนในอนาคตนะครับ และไอ้ตัว literacy นี่ก็เป็นเครื่องมือใหญ่ในการเรียนรู้นะ
ค่ะ คุณครูใหญ่มีตัวอย่างที่เหมือนกับว่าอะไรคือ literacy ที่สำคัญไหมคะ อย่างเช่นเราควรจะให้
ก็คืออ่านออก อ่านออก อ่านคล่อง รักการอ่าน ขยายขอบเขตของคำศัพท์ หรือคิด ใช้ตัวเลขในการคิด พวกนี้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้
ค่ะ ก็แสดงว่าคุณครูจะต้องจัดเตรียมคือเช่นพวกหนังสือนิทานวรรณกรรมพวกนี้ไหมคะ
ก็หนังสือนิทานนี่ช่วยได้เยอะ เพราะว่าถ้าเราพูดถึง self-directed learner เนี่ย การอ่านหนังสือเนี่ยมันนำคนไปสู่การคิดได้มาก แล้วในหนังสือนั้นมันมีคำยาก คำศัพท์ยาก ซึ่งคำศัพท์ยากเหล่านั้นมีประโยชน์ต่อการขยายขอบเขตความเข้าใจต่อโลก
เพิ่มนิดนึงประเด็นสุดท้ายค่ะ มี
เอาเลยครับ
มีผู้ปกครองถามมาว่า
ครับ
ระระหว่างการที่เราอ่านนิทานให้ลูกฟังหมายถึงว่าอ่านตามตัว หนังสือเลยนะคะ กับการเล่านิทานนะคะ ตรงไหนได้ประโยชน์ต่อตัวลูกๆหรือตัวเด็กๆมากที่สุดคะ
คือทั้งทั้งการอ่านและการเล่าได้เรื่องสำคัญก็คือเรื่องสายสัมพันธ์ และสายสัมพันธ์เนี้ยมันดีต่อการที่จะทำให้ผลักให้ลูกเป็นนักสำรวจโลกที่อิสระได้ ทีนี้แต่การอ่าน อ่านนิทานเนี่ยมันได้คำมันได้เพิ่มพูนคลังคำศัพท์ คลังคำศัพท์ที่อยู่ในนิทานจะมีคำยากมากกว่าในตอนที่เล่าเยอะเลย แล้วเวลาเราขยายขอบเขตคลังคำศัพท์ของเด็กยิ่งมากเท่าไหร่เขาจะเข้าใจต่อโลกมากเท่านั้น และเขาจะเป็นคนที่คิดเก่ง เพราะเรามนุษย์มนุษย์เราหน่อยคิดด้วยคำศัพท์ เพราะเรามีคำศัพท์จำกัดเราก็คิดได้น้อย เรามีคำศัพท์มากก็จะคิดได้เยอะครับ แล้วก็ใช้ในการสื่อสารได้มีประสิทธิภาพด้วย
อืมนะพัฒนาทั้งสมองประสบการณ์แล้วก็พัฒนาด้านทักษะการใช้ภาษาด้วย
ค่ะ
อืมเป็นไงฮะเคลียร์ไหมฮะ
เคลียร์มากค่ะ คลี่คลายทุกประเด็นค่ะ
วันนี้เองเนี่ยมีวิธีการเยอะแยะมากมายนะครับเพื่อที่จะให้เกิดผลสัมฤทธิ์ในการศึกษา แต่ว่าในโลกนี้ฮะมันก็มีอีกหลายมุมที่ทำร้ายจิตใจครูนะฮะ เรื่องของออนไลน์เองที่เด็กมีพื้นที่ในการแชร์ที่จะทำร้ายจิตใจครูมากขึ้นหากเขาไม่เข้าใจ ผู้ปกครองเองสามารถพูดทำร้ายจิตใจครูได้มากขึ้น ถ้าครูตกอยู่ในสถานการณ์ที่ท้อแท้เหลือเกินครับ ครูใหญ่ครับในฐานะที่คุยกับครูมาเยอะมีวิธีการให้กำลังใจคุณครูเหล่านั้นอย่างไรบ้างครับในยุคในยุคปัจจุบันนี้
ก็ในยุคอย่างนี้ก็หน้าที่และบทบาทของครูเนี่ยโดดเด่นขึ้นมา
ครับ
และตอนนั้นคือช่วงเวลาที่มีคุณค่าที่สุดที่เราจะทำไงเป็นสิ่งที่มันมีคุณค่าที่สุดในความเป็นครูที่จะทำตอนที่อยู่ในภาวะปกติเราไม่ได้เราไม่ได้ทำหน้าที่พวกนี้ไง แต่ตอนนี้มันเป็นบทบาทที่ครูต้องยืนขึ้นมาแล้วก็ทำหน้าที่นี้แล้วมันได้คุณค่ากลับมา
เวลาคือเวทีที่เราจะต้องเขาเรียกว่าต้องโดดเด่นขึ้นมาแล้วนะครับ
ก็เหมือนก็เหมือนตอนสงครามใช่ไหมทหารมีบทบาทใช่ไหม
อ่า ฮะ
ช่วงยุคโรคภัยระบาด ก็เป็นหน้าที่ของหมอที่ยืนขึ้นมาต่อสู้กับเรื่องนี้แล้วก็เกิด
ครับ ครับ
ความรู้สึกภาคภูมิใจที่ได้ทำหน้าที่ตอนนี้ครูก็เหมือนกันผมว่า
อืม อ่า
ถึงบทบาทที่เราจะยืนขึ้นแล้วก็มาทำหน้าที่แล้วก็ภาคภูมิใจในสิ่งที่ทำแล้วจ้ะ
ผมว่าบทหนักนะผมก็ยังผมผมฟังแล้วเนี่ยผมก็หนักใจแทนคุณครูเหมือนกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ใช้เวลาได้ดีมากครับเหลืออีกประมาณสามสิบวินาทีตรงนี้ครูยิ้มตกมีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะ
เพิ่มได้ทันไหมคะ
เชิญอ่าถามหน่อยฮะถามหน่อยฮะ
มีประเด็นหนึ่งกับครูใหญ่อันนี้เราเจอกันมากเลยกับคุณครูผู้สอนขณะที่เราออนไลน์กับเด็กๆนะคะ
ครับ ครับ
จะมีเด็กๆบางคนที่เขาอ่าเขาเรียกว่าไม่เปิดให้เห็นหน้าเนาะแค่แค่เปิดเสียงอ่า
อ่าไม่เปิดหน้าอ่าอ่าอ่า
บางคนที่ไม่มีเสียงไม่มีหน้าแต่ว่ายังอยู่ในกลุ่มออนไลน์อันนี้
แค่เห็นว่าเขาอยู่ในอยู่ในซูมอ๋อ
ใช่ค่ะในมุมของคุณครูใหญ่ที่อยากจะแนะนำคุณครูนะคะเราควรจะ
ทำยังไงดีอ่าครูใหญ่
ทำอย่างไรบ้างคะ
เคารพ
เชิญครับ
ผมมองว่าความเคารพต่อผู้เรียนเป็นเรื่องสำคัญ
ครับ
บางคนต้องการที่เปิดเผยตัวเองขึ้นมาแต่บางคนก็ไม่อยากจะเปิดเผยตัวตัวเองขึ้นมา
ครับ
แต่ทั้งหมดนั้นเขากำลังรับรู้เพื่อนำไปสู่การคิดและก็การเรียนรู้ ในสุดการเรียนรู้ของแต่ละคนก็จะนำไปสู่การใช้ชีวิตของตัวเองไงถ้าเราเชื่อเรื่องนี้ว่าเราเคารพและเคารพว่าเขากำลังเรียนรู้ ปัญหานี้ก็ไม่เกิดขึ้น
สร้างคุณค่าในความรู้สึกของเขาเองด้วยว่าเอาล่ะในเมื่อคนอื่นยังเคารพตัวเราทำไมเราไม่ไม่เคารพตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เด็กๆจะเรียนรู้โอ้โหเยี่ยมมากครับแล้ววันนี้หมดเวลาแล้วนะฮะวันนี้ครูยิ้มเคลียร์นะฮะ
ครับ
เคลียร์ค่ะ
โอ้โหครูใหญ่ตอบโชะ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 เลยนะฮะวันนี้แน่นอนครับในรายการครูที่ปรึกษาของเราจะมีทุกมุมเลยนะฮะมุมผู้ปกครองมุมคุณครูแต่ทุกมุมล้วนเกิดประโยชน์ต่อการศึกษาแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่ต้องขอบคุณครับครูยิ้มนะฮะครูขอปรึกษาของเราที่ให้เกียรติมานั่งข้างๆผมวันนี้สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณแจ็คขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขาดไม่ได้เลยขอบคุณครูใหญ่ด้วยครับขอบคุณครับ
สิ่งที่สำคัญก็คือการสร้างเซลล์เพื่อให้เด็กๆนั้นเขามี อี เอฟ แล้วก็ให้เกิดอ่าเหมือนกับมีคุณลักษณะที่สำคัญในการที่จะเกิด การเรียนรู้ด้วยตัวเอง แล้วก็อีกประเด็นก็นึงก็คือการทำงานกับผู้ปกครองหน้าที่ของเราก็คือต้องเป็นที่ปรึกษาเหมือนกับเป็นคนที่คอยช่วยเหลือผู้ปกครอง เป็นคนที่เหมือนกับให้คำแนะนำโดยไม่ได้ตัดสิน เชื่อว่าเด็กๆทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกคนสามารถเรียนรู้ร่วมกันได้ค่ะ
เพราะถ้าเราเชื่อและศรัทธาว่าผู้เรียนคือผู้เรียนรู้ที่จะนำพาชีวิตของเขาไปสู่ เส้นทางที่ดีเราต้อง support ทุกวิธีที่จะให้เขากลายเป็น ผู้เรียนรู้ที่แท้จริงครับ